ช่วงแฟรนไชส์ขายดีสนับสนุนโดย แฟรนไชส์ขายดีมารุชา ชานมไข่มุก 19 มาแรงแห่งยุค ขายง่ายคืนทุนเร็ว กำไรต่อแก้ว 59% การลงทุนเริ่มต้น 29,900 บาท อยากมีร้านเป็นของตัวเอง มีรายได้เข้ากระเป๋าทุกวัน มารุชาตอบโจทย์ สนใจโทร 065-290-5063 หรือ 093-307-3799
โคตรเจ๋ง 6 วิธีขายสินค้าออนไลน์ยุค 2021 ในปี 2563 ธุรกิจช็อปออนไลน์มีมูลค่าที่ 220,000 ล้านบาท คิดเป็นสัดส่วน 4-5% ของค้าปลีกทั้งประเทศ ช้อปปิ้งออนไลน์ในปี 2563 มีการเติบโต 35% จากปี 2562 ที่มีมูลค่า 163,300 ล้านบาท สัดส่วน 3% ของค้าปลีกทั้งประเทศ โดยสินค้ายอดฮิตได้แก่ กลุ่มสุขภาพและความงาม เติบโต 34% อุปโภคบริโภคในครัวเรือน เติบโต 34% เครื่องใช้ไฟฟ้า เติบโต 22% เป็นต้น และคาดว่าในปี 2564 นี้ ตลาดอีคอมเมิร์ซก็จะทวีความเข้มข้นในการขาย และแน่นอนว่าจะเกิดพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์หน้าใหม่อีกจำนวนมาก ซึ่งเว็บไซต์ thaifranchisecenter มองว่า ทุกคนก็ล้วนแต่มีเป้าหมายที่จะจับกลุ่มลูกค้าให้ได้มาก แต่ก็ใช่ว่าทุกคนที่ขายแล้วจะมีรายได้ดีของแบบนี้มันต้องมีเทคนิคที่เราอาจได้ยินได้ฟังและเรียนรู้กันมาบ้าง แต่เชื่อหรือไม่ว่ามี 6 วิธีที่โคตรเจ๋ง หากลองเอาไปใช้ยอดขายสินค้าออนไลน์ของเราเติบโตได้แน่ 1. เป็นฝ่ายรุกเข้าใส่ลูกค้า การเป็นฝ่ายรุกยังไงก็สนุกกว่าฝ่ายรับ โดยเฉพาะในการขาย พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์หลายคนเป็นฝ่ายรอให้ลูกค้าวิ่งเข้ามาหา จากนั้นค่อยเริ่มต้นการขาย แท้ที่จริง การขายเราควรเป็นฝ่ายรุก พยายามเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายในทุกช่องทาง ถ้าคิดจะเป็นพ่อค้าแม่ค้า เราก็ต้องไม่อายที่จะแทรกเนื้อหาของเราไปในกลุ่มคนเหล่านี้ให้ได้มากที่สุด และเมื่อมีคนสนใจทักเข้ามา ส่วนมากก็จะเป็นการถามลองเชิงพ่อค้าแม่ค้า ตรงนี้ถ้าทำไม่ถูกหลัก ลูกค้าก็อาจหนีหายหมดแน่ คนส่วนใหญ่มักตอบเอาใจลูกค้า แต่ถ้าจะให้ดี เปลี่ยนจากการเป็นฝ่ายถูกถาม กลับมาเป็นฝ่ายถามลูกค้าบ้างซึ่งตรงนี้จะทำให้ลูกค้ารู้สึกแตกต่างออกไป ไม่ใช่ฝ่ายไล่บี้พ่อค้าแม่ค้าอย่างเดียว และผลที่ตามมาลูกค้ามักจะคล้อยตาม และซื้อสินค้าได้มากกว่าด้วย 2. จุดแข็งมีเท่าไหร่ใส่ให้หมด เมื่อสินค้าออนไลน์มีตัวเลือกเยอะมาก ทุกคนก็ต้องการสินค้าที่ดีที่สุดสำหรับตัวเอง ดังนั้นเราจะทำอย่างไรให้ลูกค้าที่เข้ามาคุยกับเรา สามารถตัดสินใจได้ทันทีว่าซื้อสินค้ากับเรานี่แหละดีที่สุด วิธีการง่ายๆก็คือ มีจุดแข็งเท่าไหร่อะไรที่เราดีกว่า อะไรที่เราได้เปรียบกว่า เมื่อลูกค้าซื้อสินค้าเราแล้วจะดีกว่าซื้อจากที่อื่นอย่างไร เรียกว่ามีอะไรดี จัดเต็มนำเสนอให้ลูกค้าทราบแบบไม่ต้องมากัก แต่การนำเสนอต้องอยู่บนพื้นฐานของคำว่าสุภาพ และไม่ไล่บี้หรือเอาตัวเองไปเปรียบกับคู่แข่งมากจนเกินไป ซึ่งจะกลายเป็นสร้างความอยากรู้ให้ลูกค้าไปหาข้อมูลของแบรนด์ที่เราพูดถึงมากๆ สุดท้ายก็ปิดการขายไม่ได้ ซึ่งการใส่จุดแข็งให้ลูกค้าตัดสินใจทันทีจำเป็นต้องมีทักษะในการนำเสนอที่ดี และต้องดูด้วยว่าลูกค้าแต่ละคนมีวิธีในการรับข้อมูล รับฟังไม่เหมือนกัน เราต้องรู้จักเลือกวิธีการที่เหมาะกับลูกค้าให้ได้มากที่สุด 3. จี้จุดที่ลูกค้าต้องการให้ได้ ระลึกไว้เสมอว่าถ้ามีลูกค้าหลุดเข้ามาหาเราสักคน แสดงว่าเขากำลังต้องการในสินค้านั้นๆ และเขากำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะซื้อของเราดีหรือจะไปซื้อของที่อื่นดี ดังนั้นการนำเสนอจุดแข็งใดๆก็ตาม อาจทำให้ลูกค้าสนใจ แต่จุดที่ทำให้ตัดสินใจซื้อคือการจี้จุดในสิ่งที่เขาต้องการ เช่น บางทีสินค้าเราอาจดี เขาก็สนใจ แต่ติดที่ว่าไม่มีเงินมากพอ หรือเรื่องอื่นๆที่ทำให้ตัดสินใจไม่ได้ในทันที ตรงนี้คนที่คุยกับลูกค้า ถ้าสามารถจับจุดได้จะเข้าใจถึงลูกค้า และไปแก้ปมที่อยู่ในใจจนลูกค้ารู้สึกว่าใช่เลย และเมื่อนั้นจะเกิดการซื้อขาย ก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ในการขายของเราเป็นสำคัญด้วย 4. โปรโมชั่นยังเป็นสิ่งสำคัญและจำเป็น การลดแลกแจกแถมเป็นสิ่งที่เราควรมีตามความเหมาะสม แม้บางทีการจัดโปรโมชั่นเหล่านี้จะทำให้เราได้กำไรน้อยลง หรือได้เงินน้อยลง ก็ควรทำยิ่งในยุคนี้ลูกค้ามองหาสินค้าที่จ่ายเงินแล้วคุ้มค่า เน้นปริมาณเป็นสำคัญ ดังเช่น โฆษณาออนไลน์ที่จัดหนักจัดเต็มทั้งลดราคาและของแถมอีกเพียบ ก็ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าคุ้มค่า หรือลูกค้าบางคนลังเลที่จะตัดสินใจซื้อ หากเราเสนอโปรโมชั่นเข้าไป อาจจะไปตอบโจทย์ความต้องการลูกค้าให้สามารถตัดสินใจซื้อได้ในทันที ซึ่งการจับลูกค้าให้อยู่กับเราไม่หลุดไปถึงพ่อค้าคนอื่น มีโอกาสที่เราจะปิดการขายได้ง่ายกว่าด้วย 5. ยืนยันคุณภาพสินค้าด้วยข้อมูลของผู้ใช้งาน เรื่องของสถิติตัวเลขมีส่วนสำคัญที่ช่วยในการตัดสินใจของลูกค้าได้อย่างดี บางครั้งโปรโมชั่นดี ราคาก็ดี แต่ลูกค้าไม่แน่ใจว่าสินค้าของเราซื้อไปแล้วจะดีจริงแค่ไหน ตรงนี้ถ้าผู้ขายมีโอกาสได้นำเสนอข้อมูลผลิตภัณฑ์ของคนที่เคยใช้งาน จะเป็นเหมือนตัวอย่างให้ลูกค้าเห็นภาพว่าซื้อไปแล้วดีจริง ซื้อไปแล้วใช้ได้แน่ ซื้อไปแล้วสมกับที่ใจต้องการ ข้อมูลเชิงรูปภาพ สถิติและตัวเลข จึงเป็นสิ่งที่พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ต้องมี เพื่อเอาไว้อ้างอิงให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อสินค้าได้ง่ายมากขึ้น 6. สรุปราคาและส่งเลขที่บัญชีให้ลูกค้า ถ้าเราคุยกับลูกค้าจนมาถึงขั้นที่พูดเรื่องราคาได้ แสดงว่ากว่า 50% ลูกค้าต้องการซื้อสินค้า และมีโอกาสปิดการขายได้สูงถึง 70% ดังนั้นจงอย่ารั้งรอ รีบที่จะบอกกล่าววิธีการโอนเงิน หรือส่งเลขที่บัญชีเข้าไปให้แก่ลูกค้าที่เป็นเสมือนการบีบคั้นไกลๆให้ต้องชำระเงินเพื่อซื้อสินค้านี้หลังจากสอบถาม พร้อมปิดประโยคด้วยการสรุปยอดสินค้าที่คาดว่าลูกค้าน่าจะซื้อและสอบถามที่อยู่ในการจัดส่งโดยละเอียด ซึ่งวิธีการเหล่านี้เป็นเทคนิคขั้นพื้นฐานในการใช้พูดคุยกับลูกค้า จะเป็นไกด์ไลน์เบื้องต้นให้เรามีเค้าโครงที่จะใช้ในการขายสินค้าออนไลน์ได้ง่ายขึ้น ดีกว่าการไม่ศึกษาข้อมูลใดๆ ไม่รู้ว่าจะเริ่มพูดอย่างไร ดำเนินการขายอย่างไร และจะจบการขายได้อย่างไร ยุคนี้คนที่มีข้อมูลมากกว่าก็ได้เปรียบกว่าคนที่ไม่ศึกษาข้อมูลใดๆเลย และคิดว่าตัวเองขายเก่ง แค่นี้เดี๋ยวก็ขายได้ แท้ที่จริงมีเทคนิคเคล็ดลับที่ควรศึกษาอีกมาก ยิ่งรู้มากยิ่งขายง่าย ยิ่งได้เปรียบคู่แข่งคนอื่นๆด้วย ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ